ถ้าอยากดูดวงต้องดูช่องไหนดี นางไม้ไพ่ยิปซีช่องนี้ดูดีใช้ได้ สนุกเฮฮาสาระผ่อนคลาย ดูได้ทุกเพศทุกวัย ดูดวงเพลิดเพลินใจ นางไม้ไพ่ยิปซี นางไม้ไพ่ยิปซี นางไม้ไพ่ยิปซี
สวัสดีค่ะ นะคะจ้อจ้อจ้อบลาบลาบลา ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมอนางไหมยิปซี channel นะคะ วันนี้ก็มาพบกับแม่หมออีกเช่นเคยนะคะ ในค่ำคืนนี้เขาคิดถึงเราบ้างไหมนะ เป็นแบบว่าเป็นคลิปสั้นวันนี้ แต่ว่าก็จะเลือกไพ่ออกมาให้เห็นเลยว่าเขาคิดถึงเราไหมนะจ๊ะ โอ้มันมีความที่แบบมั่นใจนะ มันมีความมั่นใจ มั่นใจมากๆ มั่นใจในว่าการรอคอยของเขา มั่นใจการรอคอยของเขา การที่เขาเอ่อ ทำอะไรไว้เนิ่นนานแล้วน่ะนะ ก็คือการรอคอยนะ การรอคอยที่จะได้พบได้เจอกับเราไม่ว่านานแค่ไหนนะ รอคอยที่ได้พบเจอเราไม่ว่าจะนานแค่ไหน ความฝันของเขามีแผนไว้ที่จะได้พบเจอกับเรา เขาคิดถึงเรามาก ฝันถึงเลยนะ ในค่ำคืนเนี้ยฝันถึงคุณ แล้วก็แผนที่จะมีคุณอยู่ในชีวิตนะ ฝันถึงคุณ แล้วคิดถึงคุณมากๆ อยากจะติดต่อ อยากให้คุณกลับมา อยากจะได้พูดคุยกับคุณ อยากจะได้ความรักเมตตา ความเมตตาจากคุณ อยากจะได้ แบบการกลับมาของคุณนะคะ แต่ว่าเขาก็รอคอยอยู่เงียบๆของเขานะ เขาอยากจะได้เริ่มต้นใหม่กับคุณ อยากที่จะมีความสุขร่วมกันกับคุณ เขาคิดถึงคุณแบบประมาณว่ามีแผนมีฝันว่าจะได้เริ่มต้นใหม่กับคุณ หรือจะได้ take action กับคุณ ในเรื่องของความรักนะคะ เขาอยากจะบอกรักคุณนะคะ เขาอยากบอกรักคุณ เขาอยากบอกว่าเขาคิดถึงคุณ แล้วเขาก็รักคุณ คนที่เป็น The Empress เป็นคนที่เลอค่างดงามนะคะ เป็น หนึ่งเดียวในใจของเขานะคะ เขาอยากบอกแบบนี้ แต่เขาก็ไม่ได้มีความมั่นใจเท่าไหร่นะกับความสัมพันธ์นี้นะ เขาก็กลัวในเรื่องของความที่ <coughs> อ่า จะต้องเป็นแบบ ทำในสิ่งที่ถูกต้องอะนะ จะต้องเป็นไปอย่างถูกต้อง เขาจะรอเวลานะ เขาจะ take action ไปเรื่อยๆ รอเวลาที่จะได้ติดต่อสื่อสารกับคุณ ได้พบเจอกับคุณ ได้คบหากับคุณ ได้รู้ใจกับคุณแบบแบบเงียบๆอ่ะ เออ มีแผนที่อยากจะ take action กับคุณแบบเงียบๆ เขาอยากรู้ว่าคุณรู้สึกอย่างไรกับเขาด้วยนะ เขาน่ะ ถ้าเกิดเขาบอกคุณได้เขาอยากจะบอกว่าเขารักคุณมากแค่ไหนเขารักคุณมากๆเลยนะในค่ำคืนนี้เขาคิดถึงคุณมากๆคิดถึงแต่เรื่องของคุณนะนี่ไงมีการรอคอยไพ่ของการรอคอยที่จะได้พบเจอกับคุณเลยคือดีเขาส่องคุณด้วยนะส่องแล้วเขาก็อยากรู้ว่าคุณไปทำอะไรคุณไปที่ไหนคุณโพสต์ story อะไรเขาส่องคุณหนักมากก็แสดงว่าคิดถึงมากๆเลยแหละนะอู้อยากจะเป็นปึกแผ่นนะคะอยากจะเป็นครอบครัวอยากจะเป็นแบบ สร้างอนาคตสร้างครอบครัวร่วมกันเลยทีเดียวมีฝันประมาณนี้เลยนะคิดถึงค่ะคิดถึงมากๆเลยนะคะเขาคิดถึงคุณมากๆนะในค่ำคืนนี้อู้ The Moon ออกมา ในค่ำคืนนี้เขาส่งใจมาให้คุณด้วยนะคะในยามค่ำคืน The Moon เนี่ยเขาส่งใจเขาออกไปยืนมองดวงจันทร์ดวงดาวในยามค่ำคืนและส่งใจมาให้คุณในยามในคืนนี้เขาอยากจะบอกว่าเขารักคุณจริงๆรักจริงรักแบบ แบบสร้างครอบครัวเลยเป็นเป็นตัวจริงอ่ะเออคิดถึงคุณมากๆค่ะคิดถึงแน่นอนเลยค่ะวันนี้ก็ จบไปนะคะในในในคลิปสั้นวันนี้นะคะแม่หมอก็หวังว่าคลิปของแม่หมอจะทำให้ทุกท่านมีความสุขนะคะวันนี้ลาไปก่อนนะคะ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะจ้อจ้อจ้อบลาบลาบลา